หัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัว
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวไร่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งใช้แล้วรับรองติดใจเพราะปุ๋ยอันดับหนึ่งเขาชัวร์เจ๊เจ๊
ปุ๋ยตากระต่ายชัวร์เจ๊เด
ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ สนใจโทร 02 800 8000
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้มวยมันวันศุกร์ ของเราครับตรงกับวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับ และอย่างที่เรียนแจ้งไว้ครับเป็นนัดครบรอบแล้วครับครบรอบ Anniversary 8 ปีครับ ก็ถือว่ายืนหยัด อยู่กับวงการมวยมาแล้ว 8 ปีนะครับมวยมันวันศุกร์ของเราก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 อย่างเข้มข้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็อัดแน่นด้วยคู่มวยคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วครับสำหรับมวยมันวันศุกร์นะครับ นี่ครับต้องขอบพระคุณทาง True for You ช่อง 24 ด้วยครับที่เปิดโอกาส ให้ทางทีมงานครับบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับนำเอาคู่มวยไทยระดับแนวหน้าครับ ได้ทำการแข่งขัน ผ่านสายตาท่านผู้ชมนะครับผ่านทางช่อง True for You ช่อง 24 ครับทำให้ยืนหยัดคู่กับวงการมวยครับเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆแหละครับสำหรับรายการมวยมันวันศุกร์ทาง True for You ช่อง 24 ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีราวุฒิศรีละคร ให้คะแนน3ท่านอารานุชกลางดอนชัยทาธิและธงชัยทองเสวกครับ
ครับนี่ครับคู่แรก ของการถ่ายทอดสดของเราในค่ำคืนวันนี้ครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ฝ่ายแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนำเจริญบุญลานามวยไทยพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ ฝ่ายแดงครับนี่พี่วีครับพี่วี